สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกมลายขี้หมาลันนะครับ เออ ผมพูดจนติดปากเลยนะ นี่จะบอกว่ามีรายละเอียดอัปเดตใหม่นะครับ เวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์จุดห้า ครับ มาดูกันเลย นี่ เราที่หนึ่งเราจะได้ character ไลน์ได้ เอาจะได้ character ไลน์ที่ปรากฏอย่างนี้แล้วกับรางวัล <laughs> มันมีเยอะครับ มันมีเยอะครับ นี่ครับ นี่ก็มาดูข้อความสอบเลยครับ อ่ะเพชรลูกโป่งหมีบาวแบบสุ่มมาแล้ว
นี่ครับไอ้ลูกโป่งโคนี่เนี่ย ตอนแรกจะไม่ปรากฏใช่ไหมแต่พอเล่นคนที่เล่นคนที่เกินเลเวลเจ็ดแล้วครับ เล่นไปหนึ่งครั้งก็จะได้ลูกโป่งโคนี่ครับ
เออ เขาบอกว่า ไม่ สงสัยอยู่ถ้า ถ้า ถ้ามัน ถ้าใครยังไม่ได้อะแล้วเวลานี้มันหมดอะ มาใครก็จะไม่ได้ใช่ไหมแต่คนที่ได้แล้วก็ได้เลยใช่ไหม
อืมครับ
อ๋อก็ดีสิแต่ผม
เขาบอกว่าผู้ที่ผ่านเลเวลเจ็ดแล้วก็สามารถได้เช่นกันคือต้องเล่นก่อนนะครับ
โอเคครับผมชอบตัวนี้นะครับมันเก่ง อ่ะ
มันช่วยในการตกหลุมครับ
เออผมขอเปลี่ยนรีเลย์ก่อนเมื่อกี้นี้ผมใช้อัศวินคราวนี้ผมจะมาใช้เชียร์ลีดเดอร์
คุกกี้และเชียร์ลีดเดอร์
เอ้ยลืมไปขี้หมาเชียร์ลีดเดอร์ ฮ่า โอเคครับมาเริ่มกันเลยครับ จากเกมขี้หมารัน
ขี้หมาลานสามารถไอเกมขี้หมาลาน
สู่จินตนาการของเด็กๆ
ค่ะ ขี้หมาลานเวอร์ชันนี้สามารถตัดแต่งการดัดแปลงการฟรีได้ด้วย
วิกกี้ช่วยเล่นหน่อย โอเคครับวิกกี้ตอนนี้ช่วยเล่นอยู่อ่ะตอนนี้วิกกี้จะถ่ายแล้วนะครับ วิกกี้ห้ามบังนิ้วนะครับ
ได้
เสียเวลาไปแป๊บนึงครับขอขออภัยในความไม่สะดวกครับ ในการถ่ายวิดีโอครั้งนี้ อ่ะ ตอนนี้เรากำลังเล่นอยู่นะครับเจ้าโคนี่เนี่ยสุดยอดนะครับเพราะว่ามันจะช่วยเรา ผลักจากการตกหลุมอ่ะว่าเรื่องมีเดี๋ยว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 เราทดลองเดี๋ยวเราให้ทดลองกันนะครับ โบนัสเพิ่มหน่อยก็ดีเลย
ช่วยในการตกหลุมเหมือนจิงโจ้โกดนะครับหรือคุก
คุก
พีน้อย
ใช่หรือพี่น้อยของขี้หมารถ นินจา
ครับขี้หมารถนินจา
ใช่เออ เพราะว่าเปลี่ยนชื่อเกมแล้วก็ต้องเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยน เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อขี้หมาพวกนี้ด้วยดิ ขี้หมาพี่หมา
นี่ค่ะนี่คือเขากำลังเล่นขี้หมารถซอมบี้ครับ
อย่างคุกกี้เป็นขี้หมา โอเค
ซอมบี้สามารถฟื้นได้ครับมันก็เหมือนกับมิวแทนซอมบี้ครับ
มิวแทน
สามารถฟื้นได้หลายครั้ง
มิวแทนซอมบี้เนี่ยนะพูดเวอร์ไปแล้ว เนี่ยจะเรียกว่าเมทัลฟูเมทัลฟูเออเมทัลฟูเอลคิมิส
มิวแทนซอมบี้
ไม่ใช่เวทัลฟูอัลเคมิสต่างหาก
นั่นเขาเรียกว่าเมทัลฟูซอมบี้
ผมชอบเรื่องนี้นะผม ผมติดดูเลย ดูตอนแรกมาแล้วด้วย
นี่ครับ
ตอนแรกมันเป็นว่าอะไรไม่รู้
ไอโคนี่ครับมันล่าเริงมากครับ
เฮ้ยไม่อยากพูดเลยเพราะ
ล่าเริงมากๆล่าเริงมากๆ
อย่าเพิ่งพูดเรื่อง Fullmetal Alchemist เลย แต่ขอขอเล่นเรื่องเกมก่อนอ่ะ เอ๊ะ
เฮ้ยเหนื่อยแล้วงั้นขอข้ามไปก่อนกัน
จำได้ว่า ไอ
เฮ้ยไม่ข้ามดีกว่า
เฮ้ยจำได้ว่าตอนแรกอ่ะไอ้น้องน้องชายของเจ้าฟูเมทัลเอา ไอ้น้องชายของเจ้าไอ้ผมเหลืองที่มันอยู่กับไอ้หุ่นยนต์นั่นอ่ะ มัน มันน่าจะตายไปแล้วอ่ะมันพอมันเอาเลือดเอาเลือด เอาเลือดเออ เอาเลือดไป ไปขูดกันอ่ะ จำไม่ได้แล้วน่าจะกดกันอ่ะเออแล้วมันก็มีแสงออกมาดูดดูดเจ้าน้องชายเหมือนคิวบิกเลย เฮ้ยไม่อยากพูด <laughs>
บอมดี
ตอนนี้ได้หกแสนแล้วแข่งคะแนนเข้าบีแล้วเย่อ้าวไม่ใช่โคบี้โคดี้
คะแนนแซงคะแนนแซงโคนี่คือโคนี่วันนี้มันสามแสนนะครับ
ดูนะครับ
แต่ว่า
ตอนนี้
นี่เขาได้หกแสนนะครับ
เอ้ยอย่าดิโอ้ มาเราทดสอบกันเลยครับครั้งที่หนึ่ง โอเค ตอนนี้ครั้ง
มันช่วยครับมันช่วยครับตัวนี้ครับ
ตอนนี้เราช่วยคุณนะครับมีคนตกลงมาโอเค เราจะช่วย
ก็จริงๆว่าเจ้าคนนี้มันสามารถช่วยได้เพราะว่าเขาเป็นลูกมันเป็น้ลูกโป่งครับ
อ่ะ โอ ชิต โอ้ชิต ต้องช่วยอีกแล้ว ตายแน่ๆเฮ้ยใครช่วยพูดได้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  please sorry please ขอโทษขออภัยไม่ เย้
แล้วก็ได้ตอนหลัง พลาดนิดเดียว
รู้แล้ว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 
นี่คือ CookieRun ภาคใหม่นะครับซึ่ง
ไม่ใช่ขี่ม้าลานภาคใหม่ นี่คือ
ภาคใหม่ครับเดี๋ยวดูครับเออไอโคนี่ล่าเริงมากครับ
ขี่ม้าลานภาค โคนี่ทำไมมันละลงโคนี่ต้อง
โคนี่ล่าเริงมากเพราะว่าโคนี่ชีวิตเขาล่าเริงอยู่แล้วครับ
อ้าวทำไมทำไม แถมคุกกี้ตัวใหม่ก็คือคุกกี้จิ้งจอกเก้าหางครับ ผมขอถามหน่อยนะครับ
ผมว่าผมว่าจิ้งจอกเก้าหางก็เหมือนกับจิ้งจอกเงินเหมือนอินุยาชะครับ
ไอ้บ้า
<laughs> ก็จิ้งจอกเก้าก็จิ้งจอกอินุยาชะนะมันเก่งอยู่แล้ว
รู้แล้วครับ
มันเก่งมากๆ
ผมเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้นะสนุกมากเลย จำได้ว่ามันมีอยู่ตอนนึงอ่ะไอไออะไรนะตัวเล็กๆอ่ะ มันมันมีเวทมนต์อ่ะ เป็นลูกบอลด้วยอ่ะ ตลกมากเอาลืมไปขอโทษ sorry please ขอโทษขออภัย
ฮ่า
จบเกมแล้วครับ ขอไม่อ้วอวดเพราะโอ้อวดแล้ว อ่ะ ตอนนี้ผมแซง คนนี้แล้วนะครับ
เอ้ย เอ็มอูเอเอ็นคือมูน
เย่ คนนี้แล้ว
แต่ว่าผมอัดไว้แล้วหกนาทีมันโหด
ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยเอา ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า ผมจะเอาไปให้
ฮ่าเอาเหรียญไปให้คนนี้ที่ด้วย
เออ นั่นดิ ก็งงไง เออ ก็งงอ่ะ
เฮียอยู่อันดับที่เท่าไหร่
สอง เดี๋ยวต้องแซงหกมูลอีกครับ ถ้าใครยังไม่ได้ ถ้า เออ ถ้าใคร level up แล้วเนี่ย เปิดดูคุกกี้ตัวเองด้วย มีคุกกี้แล้วจิ้งจอกเก้าหางจิ้งจอกอีนุยาชะ
จิ้งจอกเก้าหางคือตัวนี้มันจะแปลงร่างเป็นจิ้งจอกจั่วปั้ว
ไม่ใช่ นายทำผิด นายต้องดู ต้องดูอ้าวจงเปิดตาดู
จิ้งจอกเก้าหาง
จิ้วจอกจิ้งจอกสิบหางตั้งหาก นี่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 จิ้งจอกเก้าหาง ดูเหมือนว่าผมจะให้ดูแนว horizontal นะ
แล้วก็ อันไหนแล้วก็อัน
นี่คือ
แล้วก็เพชรดูใหม่เนาะคือ
นี่ ลูกโป่งโกดีและลูกโป่งเบา
และก็ลูกแก้วจิ้งจอก
โอเค
ไม่ไม่ใช่ลูกแก้วจิ้งจอกเลยมันจะน่าจะเป็นศพจิ้งจอกนะ
นั่นดิศพจิ้งจอกอินุยาชะ
มันไม่น่าจะเป็นลูกแก้วมาเบิ้ล
เออโอเค
ว่ามันเป็นลูกแก้วมาเบิ้ลใครไปเชื่อ
นี่มันปีศาจนะครับ โอเคครับ การรีวิวครั้งนี้ก็ขอจบที่นี้นะครับ เฮ้ย ทักทายมันดีๆเลยเด็ก นี่ถ่ายกับเพื่อนๆอยู่นะ ขี้หมารัน ขี้หมารันอัปเดตเวอร์ชัน ศูนย์จุดศูนย์ห้า
ก็ซอมบี้ก็ซอมบี้
ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
ก็ซอมบี้นอนนอนเลยมากนอนเบื่อนอน
ดีครับ เฮ้ย งั้น
เฮี
ลาเท่านี้นะครับ
ย ตัวคนนี้เหมาะกับใคร
ไม่เหมาะกับใคร โอเคครับ
เราก็เหมือนกันนะครับซึ่งถ้าไอ้ถ้ามีตัวละคร
อย่าพูดเลย มันนานไปแล้ว
ถ้ามีถ้ามีถ้ามี character บราวกับโคนี่นะก็จะกลายเป็นว่าโคนี่ลูกโป่งโคนี่ก็จะ match กัน
โอเคครับ ตอน
แล้วซื้อลูกโป่งบาวได้ยัง
วันนี้ เออ ตอนนี้ก็ขอลาลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ